แหม่มก็พาเพื่อนๆมาดูนะคะ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเดือน9นะคะ ปลายเดือนแล้วอากาศเริ่มหนาว นี่แหม่มก็ใช้ตัวนี้นะคะ ขุด ตั้งไว้อย่างเงี้ยแหละ แล้วก็เหยียบนะคะ แล้วก็งัดมันขึ้นมาใส่กระถาง เลือกเฉพาะต้นที่ อยากเก็บ ไปในบ้านมากที่สุดนะคะ เพราะว่าเรา เก็บไม่หมดแน่นอนเลย ทั้งแปลงนี้ไม่มีที่วางนะคะ นี่แหม่มก็ขุดใส่กระถางละ เดี๋ยวแหม่มจะยกไปบ้านนะคะ ก็เลือกบางต้น เดี๋ยวแหม่มจะเลือกพริกอีกสัก 2-3 ต้นนะคะ แล้วก็ ตะไคร้ตรงนั้นนะคะ ตะไคร้เนี่ยจะเอาไว้ปลูกปีหน้าด้วยนะคะ อันนี้อากาศเริ่มหนาวแต่ว่า ผักอะไรก็ยังถั่วพูนะคะ ยังออกเยอะอยู่ นะคะ ถั่วพูถั่วนะคะ นี่ ค่ะ เดี๋ยวแหม่มจะ แบกกระถาง กลับบ้านก่อน เหนื่อยค่ะ เหนื่อย รู้สึกหอบ เดี๋ยวแหม่มไปแบกกระถางก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังพามา เที่ยวใหม่ค่ะ